สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยครับ และเรื่องราวที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ เพราะอะไรนะครับสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้นมันจะไม่มีวันจบสิ้นครับ จุดไหนกันแน่ที่จะทำให้นะครับความขัดแย้งนั้นยังคงอยู่ตลอดไป สิ่งเหล่านี้จะส่งผลอย่างไรกับอนาคตของยูเครนและรัสเซีย เดี๋ยวในวันนี้เราไปติดตามรับชมในการวิเคราะห์ของรายงานพิเศษ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทางการยูเครนนั้นก็ได้ออกมาแถลงว่ารัสเซียนั้นได้ใช้ขีปนาวุธนะครับแบบคาลิบ สองลูกยิงโจมตีนะครับท่าเรือโอเดสซานะครับซึ่งเป็นท่าเรือที่สำคัญในพื้นที่ทะเลดำไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ทางการรัสเซียและทางการยูเครนนั้นพวกเขาได้ทำข้อตกลงฟื้นฟูส่งออกธัญพืชร่วมกันนะครับหลังจากที่ทะเลดำนั้นได้ถูกปิดกั้นโดยกองทัพรัสเซียตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นสงครามทั้งนี้ความเสียหายของท่าเรือดังกล่าวนั้นก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยนะครับทั้งสองแห่ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทางด้านตุรกีนั้นก็ได้เปิดเผยว่ารัสเซียได้แจ้งเข้ามาว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในเหตุยิงจรวดโจมตีท่าเรือเมืองโอเดสซาทางตอนใต้ของยูเครนครับหลังเพิ่งมีการลงนามข้อตกลงฟื้นฟูการส่งออกธัญพืชร่วมกันซึ่งทางการของรัสเซียนั้นกล่าวว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้โดยละเอียดอย่างใกล้ชิดอีกครั้งครับและนี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดจากทั้งสองฝ่ายนะครับที่แอดมินนั้นได้เอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันครับและเราจะมาเข้าประเด็นสำคัญกันเลยนะครับว่าเพราะอะไรนะครับเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างยูเครนและรัสเซียนั้นมันจะไม่มีวันจบลงสาเหตุที่แท้จริงนั้นมันคืออะไรกันแน่ครับ คุณผู้ชมครับปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ความขัดแย้งระหว่างยูเครนและรัสเซียนั้นยังคงอยู่ตลอดไปนั่นก็คือการที่กองทัพรัสเซียนั้นจะไม่ยอมถอนทหารออกจากพื้นที่ยึดครองทั้งหมดนะครับและนี่ก็คือเชื้อประทุชั้นดีนะครับถ้าหากว่าสงครามนั้นมันได้เริ่มสงบลงแต่ทว่าทางการของรัสเซียนั้นไม่ยอมถอนทหารออกไป ไม่ว่าวันใดหรือวันหนึ่งนะครับมันก็จะต้องเกิดความขัดแย้งขึ้นอีกอย่างแน่นอนครับซึ่งการกลืนดินแดนของยูเครนของประธานาธิบดีปูตินนั้นก็ใช้สูตรเดียวกับแหลมไครเมียครับโดยพวกเขานั้นจะแต่งตั้งทีมบริหารที่เป็นโปรรัสเซียขึ้นมาบริหารพื้นที่แถบนั้นโดยมีการนำเงินรูเบิลสกุลเงินของรัสเซียนำมาใช้ในพื้นที่และเปลี่ยนโครงสร้างการเรียนการสอนให้เป็นแบบรัสเซียครับนอกจากนี้นะครับหลังจากที่ปกครองได้ระยะหนึ่งก็จะทำการนะครับประชามติให้ประชาชนนั้นเลือกข้างว่าจะอยู่กับยูเครนหรือรัสเซียครับซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าผลประชามติต่างๆมันก็ต้องเลือกเข้าข้างรัสเซียอย่างแน่นอนเพราะว่าทีมบริหารต่างๆนั้นล้วนเป็นของรัสเซียครับและนี่ก็คือการเข้าครอบครองดินแดนของประเทศอื่นอย่างผิดกฎหมายนะครับคุณผู้ชมซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีประเทศไหนนะครับที่จะยอมรับได้และสิ่งนี้เองล่ะครับคุณผู้ชมมันยิ่งจะไปเพิ่มความขัดแย้งให้ขยายเป็นวงกว้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคตครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูเหตุผลของทางด้านยูเครนกันบ้างนะครับคุณผู้ชมยูเครนนั้นไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่อยากจะหยุดยิงไม่ใช่ว่าพวกเขานั้นจะไม่อยากพบกับสันติภาพครับแต่ทว่าพวกเขานั้นก็ย่อมนะครับมีความหวาดระแวงว่าทางกองทัพของรัสเซียนั้นจะเสริมกำลังรบเข้ามาเรื่อยๆนะครับในแถบพื้นที่ที่ทางรัสเซียนั้นได้ยึดครองอยู่นอกจากนี้นะครับการหยุดยิงนั้นก็ยังจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับกองทัพของรัสเซียได้มีโอกาสสับเปลี่ยนกำลังและมีโอกาสนะครับเพิ่มเติมอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดหนักต่างๆเข้ามายังพื้นที่ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการนะครับเตรียมกำลังที่จะบุกยูเครนในรอบหน้าก็อาจจะเป็นไปได้ครับส่วนอีกเหตุผลหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ทางการยูเครนนั้นจะไม่ยอมยกดินแดนให้กับทางกองทัพรัสเซียง่ายๆนั่นก็เพราะว่านะครับถ้าเกิดว่ารัสเซียได้ครอบครองดินแดนของยูเครนอย่างถูกกฎหมายก็เป็นที่น่าเชื่อว่ากองทัพของรัสเซียนั้นจะไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ครับพวกเขานั้นอาจจะขยายแนวการรบไปยังประเทศอื่นๆก็เป็นไปได้ครับ และข้อสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่ายูเครนนั้นได้ยอมมอบดินแดนให้กับรัสเซียแล้วก็เท่ากับว่าเป็นการหักหลังนะครับเพื่อนร่วมรบที่ได้ยอมสละชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินแห่งนี้เอาไว้ครับและนี่ก็คือเหตุผลหลักๆนะครับคุณผู้ชมที่ความขัดแย้งต่างๆนั้นมันจะไม่จบลงหากว่าทางกองทัพของรัสเซียนั้นจะไม่ยอมถอนทหารออกไปจากพื้นที่ที่รัสเซียได้ยึดครองเอาไว้ณปัจจุบันนี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมกับคลิปที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับทางการของยูเครนนั้นควรที่จะยอมเสียสละดินแดนให้กับทางรัสเซียหรือไม่เพื่อแลกกับการยุติสงครามหรือว่าพวกเขานั้นจะไม่ยอมเสียพื้นที่แม้แต่ตารางนิ้วเดียวทั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการปกป้องผืนแผ่นดินสุดท้ายของชาวยูเครนปกป้องอนาคตลูกหลานของชาวยูเครนและปกป้องศักดิ์ศรีของชาวยูเครนครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Thai Military ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ